กรรมการดูเลยนะครับกรรมการวิ่งเช็คเลย <laughs> ใครหมดแล้ววิ่งกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับสีไหนเสร็จแล้ววิ่งกลับไปจุดเริ่มต้น สีไหนอิ่มแล้ว
แข่งกินครับแข่งกิน
เอาเฮ้ เย่ เอาแล้วสีเหลือง ได้ไหม ถ้าสั่งเสร็จใครเสร็จแล้วมาเลยนะครับมาเลยมาเลยต่อมาเลย
ใครยังกันหนู ใครยังคะใครยัง ใครยัง
สไปมา โอเคมา เก็บเข็มด้วยครับพี่อับอลเก็บเข็มแล้วหน่อย เอามาเลยมาเลยมาเลยตอนนี้กินแบบสีม่วงก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับสีม่วงใกล้จะหมดแล้ว ห้องชุดก็ยังไงห้องชุด เอา สีม่วงเหรอ
โอ้ยมันกระหลายโพด
ตอนนี้สีม่วงใกล้แล้วนะครับห้องชุดก็ยังไง ห้องชุดก็ใกล้แล้ว
มันกระหลายโพด
กับไข่นะครับ
สู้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 
เอาใกล้แล้ว ห้ามให้เพื่อนกินช่วยนะครับห้ามให้เพื่อนกินช่วย ต้องสองคนเท่านั้น ค่อยๆกินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่มีเวลาจำกัดไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ เอาปอกไข่แล้ว
สีม่วงสู้สู้ สู้เขาสู้เขา
สีม่วงใกล้จะหมดแล้วครับสีม่วงใกล้แล้ว
ก็ไหล ค่อย
กินแล้วกินแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วโอ้ ค่อยๆกิน
ตอนนี้ห้องชุดเหลือผลไม้สองลูก เหลือแอปเปิ้ลสองลูก
กรรมการจะนี่
อย่าบอกว่าใส่เลย มาทำตามสู้มาโอ้ยไอ้บอลกูนี่ตนมึงไง
ไหวบ่ไหวบ่ ค่อยๆค่อย
แอปเปิ้ลลูกเดียวห้องชุดเหลือแอปเปิ้ลลูกเดียว
แข่งกินครับ แข่งกินวิบาก
เหลือแอปเปิ้ลลูกเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใครเสร็จแล้ววิ่งกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับ สีไหนเสร็จแล้ววิ่งกลับไปจุดเริ่มต้น
พอแล้วสำนักละเออเอาเลยเอาเลย สู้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 เขา สู้เขาสู้เขา
ลูกสุดท้ายจะหมดหรือไม่
ไม่อย่างนี้ไปเดี๋ยวนี้ไม่อย่าง
ลูกสุดท้ายจะหมดหรือไม่
หมดแล้ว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  เร็ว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 สู้สู้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สู้เขา
สู้เขาสู้เขาใกล้แล้ว
ใครหมดก่อนครับ บอกจุดเริ่มต้นนะครับ รออยู่จุดเริ่มต้นนะครับ
อย่าลูกอย่าลูก
เขาเหลือหลายอยู่ พอแล้ว มันสิเบิดแล้วเนี่ย กินเพียงเดียวก็พอ
ใครเสร็จแล้ววิ่งกลับมา
พอแล้ว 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 มันเบิดแล้วเนี่ย
ใครเสร็จแล้ววิ่งกลับมา
เบิดแล้ว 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 เบิดแล้ว
เอาเลย เอาเลย
เออ เบิดแล้ว เบิดแล้ว เออ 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 ค่อยๆ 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 เอิ้น ค่อยเอิ้น
สีเหลืองมาแรงมาก
ค่อยเอิ้น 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 ค่อยเอิ้น
สีม่วงกลับมากรรมการตรวจสอบเลยครับ กรรมการเช็คสีม่วงหน่อยครับ สี อย่าพลาดเด้อ อย่าพลาดเด้อ
ฮึบ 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 ฮึบ
โอเคครับ เครื่องเสียงส่วนกลางครับ ขอสักครู่นะครับ เกมนี้เป็นของสีม่วงครับ ขอโทษค่ะ
ไม่ดับค่ะ ปาดเอาไว้ใส่
ใครได้ยำหอดเปลือกก็เอา
คือกินได้
ไม่กินหลายจนมันอ้วน
คือกินได้วะ กินหลายฮักหลายเนี่ย สวัสดีทั้ง 500 คนครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนนะครับผม ไม่หยังค่ะกรรมการ เป็นหยัง โอ้ ขอโทษ มากรรมการ มาซอย กรรมการ กรรมการ กรรมการเป็นหยัง
เกมสุดท้ายครับ เกมสุดท้าย ปิดตาตีถังครับ มาเลย หานักกีฬามา เอาผ้ามาปิดตาด้วยนะครับ แต่ละสีเอาผ้ามาด้วย หาผ้ามาเอง หาผ้ามาหนึ่งผืนครับ หาผ้ามาปิดตาสีละหนึ่งผืน ผ้าขาวม้าก็ได้ครับ ผ้าขาวม้า ห้องชุดมาครับ หนึ่งท่านครับ
หาอยู่ไหน
ยอมมันกิน
อย่าไปตีไก่ลำโพงมันจะแตกนะ
โอเคลูก สีเหลืองขอบคุณมากครับ อะไรครับ
ไปตีไกลๆ ลำโพง
เอาผ้าทีละคำพอมันมัดตาได้
โจบอกไปตีไกลลำโพง
ใช่ เอามาก่อน ไม่ เอาผู้ชายก่อนนะครับ ผู้ชายก่อน สีละสองคนเหมือนเดิม ผู้ชายก่อนครับ ผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงหนึ่ง สีละสองคน
เออโอ้ราเนี่ยโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อโฮมนี่ เพราะเหลือใจ <laughs> สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมเป็นการแข่งกีฬา
วันนี้นะช่วงเอกนะครับพบกับทีมงานม่านฟ้าเพชรลำซิ่งเต็มวงนะครับ
แดดแห้งยี่หลี
ช่วงพักเที่ยงนะเกมสุดท้ายแล้วก็จะพักเบรกกันแล้วนะครับรอแข่งบ่าย นะกีฬาชนิดสุดท้ายนะครับสำหรับกีฬาพื้นบ้าน เอาลืมยังไม่เสร็จสิชักเขยอรอบชิงชนะเลิศจบนี้ชิงชนะเลิศชักเขยอนะครับ
เป็นการ ปิดกีฬาปิดตาตีหมอเป็นว่า
รจนาเอาผ้ามาลูกเอาผ้ามาหาผ้ามาด้วยหาผ้ามาน้องแต้ว สลับกันครับสีม่วงมัดสีเหลืองสีเหลืองมัดสีม่วง ครับ อีกสองเกมสุดท้ายแล้วก็รันเลย ใช่ครับม่านฟ้าเตรียมตัวเลยครับ
นี่หอยมาแล้วไปซิ่งม่านฟ้าเพชรซิ่งนะพี่น้อง
บ่ายโมง 15เริ่มแข่งขันวอลเลย์บอลคู่แรกนะครับไม่เลทนะครับตรงเวลาใครมาเลทก็คือตัดปรับแพ้ไปเลยนะครับ ไม่หมายถึงว่าเอาชายก่อนก็คือสีละสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งแต่เอาชายก่อน เอาผู้ชายก่อน ปิดตาครับปิดตาตีถังครับใครครับผู้ชาย
ปิดตาตีหมอครับปิดตาตีทางครับ
ค่อนฟ้อยก็ได้ค่อนฟ้อยก็ได้ เอาเปลี่ยนกันปิดครับสีเหลืองปิดสีม่วงสีม่วงปิดสีเหลือง ไปหยิบลมมาหยิบอะไรมาเดี๋ยวเอาลงมา
มันเห็นนี่ต่อ
อ่ะเขียวไปปิดให้เจ๊
โอ้ ต่อมันเห็น
แกนดังแกนดัง
เอาดังปลอมตีนุ่นเอาดังปลอมโอ้ยดังปลอม
เราจะปิดท้ายช่วงเช้าด้วยกันชิงชนะเลิศนะครับกีฬาชักเขยอห้องชุดต่อให้สีอื่น 20 คนได้เลยนะครับ
เฮ็ดเปิ้ลใหญ่ๆเนี่ยต่อ เอาดีๆจักนิ้ว จักนิ้ว มันเห็นนี่ เอามันงำไว้
จะดีทางนี้เหรอลูก
เจ้าเห็นได้เสียไฟเห็นแล้วจ้ะนะเมื่อกี้เนี่ย
ถังไม่เคลื่อนที่ถังจะอยู่ที่เดิมนะครับเล็งก่อน
เห็นตีมึงเห็นตีโน้นนี่ เอาดีๆ เอาดีๆมึงเห็นตี
เอาไม้มาด้วยครับขอไม้ด้วยแต่ละสีหาไม้มาครับ
เดี๋ยว บีบมันก่อนมันเห็นชื่อนี่
บ่เห็น
เดี๋ยวเบิ่งตามก่อน
ตีฝาถังเลยลูกตีหัวถังเลย
เบิ่งตามมันดูมันเห็น
พี่มาวินครับเอากล่องโฟมลงให้หน่อยครับ
มึงเห็น
ไม่
หาไม้มาเลยครับเอาไม้มาลูกเอาไม้มา ไม้อยู่เต็นท์สีเหลืองครับ อยู่ถังเหรอ
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ ตรงอย่างเดียวหนู
เมื่อทุกคณะสีส่งตัวนักกีฬาแล้วถอยเลยครับ เอาถอยเลยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวต้องหมุนก่อน ต้องหมุนก่อนนะครับ ว่าไงพระเอก นั่นแหละครับจะสลับกัน เหลืองมาหมุนสีม่วงสีม่วงไปหมุนสีเหลืองครับเจ้าหน้าที่ครับ สลับกันสลับกันเลยครับ
ไปเมตา
เจ้าหน้าที่สีม่วงมาหมุนสีเหลืองครับเจ้าหน้าที่สีเหลืองหมุนสีม่วง
มาเบิ่งปิดตาตีหมอนะครับ
ชาเขียวหมุนอีเจ็บ
สีม่วงกับสีเหลือง
สามรอบครับ
เขาต้องหมุนไปข้างหน้าตัวเนาะเออไอ้พ่อไอ้ตั้ม
เดี๋ยวนะ ขอปิดก่อน
ไม่รู้เรื่องนี้ยังเขาบอกกันเนี่ย
พร้อมนะครับทุกคนหลบนะแล้วเขาตีผิดเด้อ
เอาก็หมุนหลายรอบเถอะ
หนึ่งหมุนก่อนนะครับหมุนก่อนค่อยปล่อยเดินนะครับ
ยืมกุญแจรถหน่อยจะไปรับแม่หนอมเพราะว่าทีมเฮาน่ะเมาตำบักหุ่งแม่หนอมมาเบิดเลย
สอง สามรอบสามรอบ
ไปสิครับ
หาคนขับอยู่นี่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ย
กุญแจได้โจ
ไปตรงมาตรงตรงไอ้ตั้มครับพี่ตรงครับพี่
บอกได้แต่อย่าห้ามจับบอกได้
โว้ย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 
เออ
ตรงเลยตรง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 
ตรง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  อีโดนเลย เตะเตะ โว้ยโว้ยตำผู้ใด
หมดเวลา ได้ผู้ชนะแล้วครับ ไปหาผู้ใดหนู
อีโดนไปอย่างพุ่น
ไปหาผู้ใดดีผู้ใดอยู่พ้น
ผู้ใดอยู่พุ่นนนไปอย่างพุ่น
ก็ไปพ้นหมด เขาได้บ่
เอาคือเหมือนเวลา
ผู้หญิงครับผู้หญิงครับ
ไปได้
ไม่มีผู้ใดได้คือเหมือนเวลาแปลว่าอย่าง
ผู้ชนะเมื่อกี้คือห้องชุดนะครับห้องชุดที่หนึ่งแล้วก็สีม่วงที่สองครับ
โอ้
ไม่โอ้ย่างไก่แป๊บเดียวเนี่ยย่างไก่ไป
ผู้หญิงมาครับผู้หญิงครับตัวแทนผู้หญิง น้องโก้น้องโก้น้องโก้ผูกตาให้แม่โอหน่อย เป็นเจ้าหน้าที่ผูก
แม่โอ้
ไม่ผูกให้กันครับทีมเดียวกันครับผูกให้กัน มาครับผู้หญิงครับเซตผู้หญิงมา
เอาดีๆนะหนู
เหลืองผูกม่วงม่วงผูกเหลืองสลับกันเหลืองผูกม่วงม่วงผูกเหลือง
มั่นใจว่าหญิง มั่นใจว่าหญิง เดี๋ยวเห็นบ่
เอาม่วงผูกเหลืองครับเหลืองผูกม่วง เหลืองผูกม่วงอย่าปิดจมูกนะลูก
จกตาค่ะจกตาค่ะ
หายใจก็ออกไหม แล้วจะปิดให้มิดที่สุดนะครับ คือเทคนิคการหมุนไม่ต้องไปจับนักกีฬาหมุนแล้วจับให้ตรงนะครับหมุนแล้วปล่อยเขาหมุนเองเลยไม่ต้องจับหมุนนะครับรอบนี้จะให้หมุนเองนะครับ
มาลุ้นกันนะครับว่าสีฟ้าโอ้สีม่วงชนะบ่
รอบนี้จะให้หมุนเองไม่ให้จับหมุนนะครับจะให้หมุนเอง โอเคนักกีฬาหมุนเอง3รอบนะครับ เดี๋ยวนะพร้อมนะครับ
เตา
พร้อม
หมุนตามทับมึงคิดว่าทั้งหน้าทั้งนี้แหมหมุนแบบไหนให้มันอยู่หม่องเก่า
หมุนก่อนนะครับ 1 2 3เอาหมุนหมุนไม่ต้องจับลูกก็ไม่ต้องจับให้แกหมุนหมุนเองไปเลยไปเลยไป
พอ พอโอ้ยพ่อแม่น
บอกได้แต่ห้ามจับนักกีฬาบอกทางได้แต่ห้ามจับ
มึงไปอย่า
บอกทางได้
ลา
ห้ามจับบอกทาง
อย่าเกินไม่อยากคุณเตาไม่อยาก ไปไปโอ้ยโอ้ย
ถังตัวเองเท่านั้นถังตัวเองเท่านั้นถังตัวเองเท่านั้น สีเหลืองสีเหลืองเหลืองได้แล้วครับเหลืองได้แล้วเหลืองได้แล้ว
ก็ตกตุ่ม โอ้ย
มามา
ว้า
สีเหลืองชนะใช่ไหมครับเมื่อกี้ สีเหลืองชนะไปในเกมนี้นะครับ
โอ้เบีย
กีฬาชนิดสุดท้ายครับชักเขย่อรอบชิงชนะเลิศมาเลยชักเขย่อรอบชิง
โอ้เบีย
ห้องชุดครับมาครับ16คนครับห้องชุด
โอ้ย
เดี๋ยวน้องแมนขอเงียบเครื่องเสียงแป๊บหนึ่งครับ ปิดระบบเสียงแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ยหัวจะเจ็บท้อง
ห้องชุด16นะครับ บวกกับคอนวอยมาเลยครับ ชาย8หญิง8
ไปหัวจะเจ็บท้องพี่น้อง โอ้ เพิ่มตามป้าตามดอนไป
ชักเขย่อแล้วนะครับเราก็จะปล่อยพักเบรกชมม่านฟ้าเพชรเรา
ไงล้างหน้าทำไม
แสบหน้าเหมือนแพ้ติวขาวกันอ่ะ แสบมากเลยคันยุบๆเลย
ไม่ต้องเลย
เดี๋ยวพี่เป็น ถ้าเป็นไปได้นี่ถูกนี่ อันนี้ไม่เกี่ยวเจ้าหน้าที่ฝ่ายคะแนนนะครับที่อยู่กองเชียร์แล้วก็จะอยู่
รถติดเครื่องอยู่
ได้เลยนะครับที่ผมนะครับ
ไม่หยังรถติดเครื่องอยู่ได้ล่ะ
ชาย8หญิง8
ไผสิมากินอยู่ไหนปะ เขามาแต่งหน้าได้ล่ะเขาแต่งหน้าแบบซี่ ให้คอยเรียนน้ำเนี่ย ฮะ พี่หน่อยถ่ายอันนี้ให้หน่อย
สีผสมก็อยู่สีผสมนะครับมาได้เลย แข่งเหมือนเดิม2 ใน 3นะครับชิงชนะเลิศ
ใส่มาแล้ว
เอา เจสี่บอกว่าต่อให้สีม่วง20คน ต่อไหม ให้20คนสีม่วงให้20คนมาเลย สีม่วง20คนครับ เชิญพ่อทึงครับพ่อทึง เดี๋ยวเครื่องเสียงแป๊บหนึ่งลูกพ่อทึงเชิญครับ กรรมการกลางนะครับเดี๋ยวเลื่อนก่อนสีม่วงเลื่อนไปครับ สีม่วงเลื่อนไป อย่าเพิ่งดึงลูกอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ขอกรรมการจากสีเหลืองครับเช็คสีม่วงให้หน่อยครับ กรรมการจากสีเหลืองครับเช็คสีม่วงให้หน่อยครับ ให้20คนนะครับให้20คน
20 คนใช่ไหมครับ
20คนครับเจ๊สีท้าเลยครับ
เอาสีม่วงดื่มเพื่อสุขภาพมาหรือยังครับ
เช็คได้เลยครับ20คนชาย10หญิง10
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อย่าเพิ่งดึงนะม่วงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงนะลูก
สีม่วงออก1คนนะครับมัน21คน
สีม่วงออกหนึ่ง
นับใหม่
แถมอีกแถม
แถม
โอเคสีเหลืองถอยครับสีเหลืองถอยด้านหลังไอ้ห้ามดึงช่วย อย่าช่วยนะครับ
สีอยู่แล้วจิบจิบ
เซตแรกครับ
เจซี เจซี สู่สีฟ้าบ่
สีฟ้าพร้อมวะ
สีม่วงสีม่วง ก็บอกสีกับของกับแพ้แล้วพี่น้อง โอ้ยบักปึก
ไปต่อให้
พร้อมยกแรกนะครับยกแรก1 2เอาเฮ้ยถอยครับเฮ้ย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 โย่ ว้าวเอาเฮ้ยเฮ้ยแมนแมนสีแมนสีแม